ค่ะสวัสดีค่ะ น้ำออกมาลูก โอ๊ยโอ๊ย มันบอก ชอบ ยังยัง สบายใช่ไหม ดูแลรุ่นพี่ไม่ได้เลย หายไวๆนะตัวเองตั้งใจทำงานด้วย เวลาอากาศร้อนๆอ่ะแรงก็หันไปกินแดดแล้วก็ดูแลตัวรู้ไหม จะไม่สบายยาว กินยาแล้วก็นอนพักผ่อนทานซื้อน้ำผลไม้แล้วก็
โดนอะไร โดนหมดเลยนะ สปอนเซอร์ ค่ะ
เราก็อยากไปดูเมนของเรา
หัวเราะแรงไปอีก
เออ main back main back แล้วก็ main แชร์เนี่ย
อ๋อเมื่อกี้ ทำไปที่ไหน ที่เดี๋ยวรถกู
เขาจะเอาเสื้อไปขายคอนด้วย
ไม่ได้เสื้อ เอาให้คนสั่งได้
กำลังจะส่งนะ ไป ไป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  ดีใช่ไหมสวยใช่ไหม
ไม่เห็นได้
คนเขาได้กันเยอะแยะ เขาจริงเหรอ เขาส่งมาบอกแล้ว ไม่มันมีคนที่ส่งผลแล้วก็ มีปัญหาก็เลยทำจริงกับของไทยรัฐ
ได้ได้ปะ
ตอนนี้เจ๊ก็ไป
ไม่บอก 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 ได้แล้ว คนไม่ล่าคนไม่ล่ามันพูดอ่ะ
นี่ไงพูดแล้ว
ใกล้ไป
เอาหัวไปเลย
ชิดชิดชิด
แสงยังไม่มา
ยังไม่
ได้แล้วล่ะ ป้าคะป้าคะ ป้าไม่ได้ไปทำงานเหรอคะวันนี้
ดีนะ
โอ้ อ้าวแล้วหนีเขาล่ะ
ไม่ใช่เอาเปลี่ยนแล้ว
เนี่ย หนีไปไหน ยอมเหรอ ยอมเหรอ
ขอโทษนะ
เอา เนี่ยไปทำผมหยิกเลยไม่น่าล่ะทำไมไปทำผมหยิกใช่ไหม เสียใจว่ะทำไมทำผมหยิกแบบ ลุงเอกไม่เป็นไรนะ
มีเขาอยู่ทุกคน
ทำหน้า
ไปไม่ได้ลูกเลย นั่งอยู่ไหน นั่งอยู่บ้าน
ไม่ไหวอ่ะ
ลองไหมล่ะ
อันนี้ถ่ายซ้ำใช่ไหม ต้องเป็นการต้องเป็นการซ่อม คิดแล้วโอเคอ๋อ คิดจริง อะไรเนี่ย แย่นี่แหละ ระวังระวังระวังแหมอยู่ใกล้ๆเชียว อะไรอ่ะ
เขามากับรถปะ
คนตัวใหญ่มาก คนละคร
ตัวใหญ่มาก
ไม่
ตัวเล็ก
กลับบ้านไปกินนมนอนไป
ทำอะไรอยู่เนี่ย
กลับบ้านไปกินนมนอนได้
เพราะว่าอะไร
กลับบ้านไปกินนมนอนไป
ครับผม
ใช่ไหม เอ้า เอเอสิบสองมีใครอายุน้อยกว่าเราไหมอะ จับต่อย น่ากลัวมาก แต่แก่กว่าจับทำเด็กไม่ได้ อ๋อ น้องแพลวใช่ เราเจอแล้ว ใช่ แพลวเพื่อนจักรจันทร์ เอ้า มาละ ทำไมต้องอยากรู้เนี่ย ทำเล็บ อ่ะจะบอกทำไมเนี่ยเนี่ย ไม่บอกละ จะไปทำเล็บ ที่หน้านะ ใคร ใครอ่ะ ข้าว ที่สีลมโอ๊ย บอกบอกชื่อ ไม่ไปแล้ว ไม่มีไม่มีไม่มีมีแต่ว่าไปเองนะไม่เกี่ยว ตอนกลางวัน บาย บาย บายบาย บายนะ ไปวัน ยืนตรงนั้นอ่ะ ยืนตรงนั้นอ่ะ ให้นั่งให้เอาตุ่มทีนึงแต่เก็บคนละสองร้อยนะ